มาดูมะพร้าวใหม่ครับกำลังเริ่มแตกจั่นกันละ ครับกำลังเริ่มแตกจั่นครับ ใส่ขี้ไก่ <laughs> ใส่ขี้ไก่แกบครับ บำรุงต้น อืมกำลังใส่หมู่บ้านนี่ครับขี้ไก่ ให้ต้นเขาสมบูรณ์ในเก็บผลผลิตครับ เพราะว่าปีนี้มะพร้าวราคาแพง เราก็ต้องใส่ไว้ดูแลปีหน้า สำคัญครับเป็นมะพร้าวใหม่ครับเนาะแต่อันนี้คือเป็นเขาติดแล้วก็ มันบ่มีลูกบ่ยังเป็นมะพร้าวใหม่นี่ครับ ก็เริ่มติดจั่นขึ้นมากำลังแตก จั่นนะครับนี่ นี่ก็ปลูกใบกะเพราครับ สับลงด้านล่างพืชตัดใบ เก็บใบขายอย่างหนึ่ง กำลังงามครับนี่กำลังติดขึ้นนะครับเนาะใส่ขี้ไก่คือกัน ใส่ทั้งบักพร้าวใส่ทั้ง ใบกะเพราครับ อันนี้ปลูกไว้เก็บขายให้ลูกค้าซื้อๆนะครับนี่ โอ้ไก่บักโจน ไก่ป่า มาหาจิกกินในสวน <laughs> แต่ว่าไก่เขาบ่ได้ไก่ป่านะครับ เพราะว่า เขาจะบินหนีทันทีถ้าไก่เขา โอ้ มะพร้าวปลูกพร้อมกันนะครับ แต่การเจริญเติบโตไม่เหมือนกัน นี่อันนี้ก็ปลูกพร้อมกันนี่แหละครับ มาต้นหางปลาทูซ้ำกัน แต่การเจริญเติบโตบ่คือกัน ติดจันทร์ติดลูกครับ แต่รอดูว่า จะติดลูกไหม เพราะว่าหมู่เก่านี่ร่วงเบิด มันก็อยู่สภาพภูมิอากาศ ธาตุอาหารนำเห็นบ่ติดออกมาดกๆหล่นเบิดเลยครับ แต่ว่าคอยเบิ่งตัวนั้นนะครับเนาะตัวนั้นติดดกอยู่ ครับแต่จะ ติดลูกเบิดบ่นะครับเพราะว่า ถ้าเขาบ่หล่นก็ติดเบิดครับเห็นบ่ครับนี่ เขาจะหล่นหมดครับ แต่เราก็ดูการติดลูกของเขา กำลังเริ่มทยอยเป็นแล้วครับมะพร้าวใหม่ คุณนี่บ่ครับกากสากอยู่พุ่นมีแต่จันทน์ ที่หลุดแล้วบ่ติดลูกนะครับ ก็บ่รู้ด้วยเป็นสาเหตุอีหยังบางคนก็ว่าเป็นกับมะพร้าวใหม่แน่ นะครับหรือว่าเป็นกับไอ้ตัวนั้นตัวนี้บ่มีแนวเกสผสมเกสรแน่ หลายอย่างนะครับ นี่ครับผมก็จะปลูก เล็บคุดผักชีนะครับซับไว้ปลูกตัวเล็บคุดผักชีนี่จะปลูกก่อนมะพร้าวนะครับ แต่ว่า ไอ้ก็สามารถสร้างรายได้ได้คือกัน สร้างรายได้ได้ดีพร้อมไหมครับ <laughs> บ่แม่นว่าได้บ่ดีนะครับ ได้ดีพร้อมนะครับเนาะ ตัดส่งแม่ค้าตัดส่ง พวกไอ้ที่เขาจัดดอกไม้นะครับโอ้กำลังแตกจันไปพุ่นนะครับมะพร้าวก็ได้ นะครับตัดส่งก็เพราะสร้างรายได้ได้ดีพุ่นละครับ ที่ผมปลูกเอามะพร้าวมาปลูกนี่ผมมีความคิดว่ารายได้สองทาง สองทางหม้องใดครับหนึ่งขายมะพร้าวแต่ว่า สองขายไม้ตัดใบนะครับเดี๋ยวจะได้มาแต่งกิ่งแห้งออกอยู่ เพราะว่าเป็นไม้ตัดใบนี่คือเห็นเงินแน่นอนแหละครับเพราะว่าเขามีลูกค้าประจำ เขาสั่งก็ให้เฮาประจำอยู่แล้วครับเนาะ อืม อันนี้แหละครับเกษตรผสมผสานเศรษฐกิจพอเพียง สร้างรายได้ ให้กับตัวเราเองนะครับเนาะถึงจะไม่ได้มาก แต่ก็ได้พอเลี้ยงอยู่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเอง เอาคลิปนี้ผมฝากไว้สักนี้ก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ